สธททจัด Fam Trip ร้อยแก่นสารสินตามรอยอาหารพื้นถิ่นผ้าไหมเลื่องชื่อฆราวาสวิถีถิ่นอีสาน นายกันตพงษ์ธนเนืองโรจน์นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยหรือสธททนำคณะกรรมการบริหารพรรคคณะที่ปรึกษาและสมาชิกพันธมิตรเครือข่ายเดินทางส่งเสริมการท่องเที่ยวอัตลักษณ์กลุ่มจังหวัดและยกระดับการท่องเที่ยวเชิงคุณค่ากลุ่มร้อยแก่นสารสินด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ Fam Trip เส้นทางร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ไฮไลท์สำคัญคือการเที่ยวชมกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหวายหลืม อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นหมู่บ้านทอผ้าที่มีชื่อเสียงในโครงการโอท็อปของจังหวัดร้อยเอ็ด เที่ยวชมร้อยเอ็ดทาวเวอร์หรือหอโหวดร้อยเอ็ดแลนด์มาร์คตั้งอยู่ใจกลางเมืองมีลักษณะโครงสร้างเป็นรูปทรงโหวตสามารถขึ้นไปชมบรรยากาศยามเย็นชมวิวเมืองร้อยเอ็ดและบึงพลาญชัยได้อย่างตื่นตาตื่นใจแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่ห้ามพลาดของสายกินก็คือการได้ชิมรสอาหารพื้นบ้านต้นตำรับอีสานณสวนอาหารบ้านโฮมเฮือนคำน้อยคำนางจังหวัดกาฬสินธุ์มีทั้งเมนูพาน้ำพริกพาข้าวปุ้นพาเมี่ยงพาตำส้มให้เลือกอย่างหลากหลาย คณะสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยยังได้เข้าสักการะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์มีพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเดินทางมากราบสักการะกันอย่างเนืองแน่น นอกจากนี้ยังได้เข้ากราบพระเถระเกจิชื่อดังเก่งกรรมฐานพระปฏิบัติดีอีกรูปคือหลวงปู่เวินคุณาสโกวัดบุรพาโคกเครือเพื่อความเป็นสิริมงคลและกราบรับพรจากพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นที่วัดพุทธวนารามตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เมื่อคณะเดินทางมาถึงจังหวัดมหาสารคามยังได้รับเกียรติจากนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยคณะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุคลากรวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวข้าราชการส่วนท้องถิ่นคอยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมกับชูธงการท่องเที่ยวเชิงอาหาร
จังหวัดร้อยแก่นสารสินเราเนี่ยได้ผนึกรวมตัวกันในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยกลยุทธ์ที่สำคัญนอกจากที่เราจัด Fam Trip ครั้งนี้แล้วเนี่ยเราก็จะใช้เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอาหารนะครับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็จะรู้จักอาหารอีสานนะครับแต่ว่าในสี่จังหวัดของเราเนี่ยก็มีเมนูเด็ดนะครับของในแต่ละจังหวัดซึ่งเราจะจัดงานมหกรรมอาหารในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้จัดมหกรรมอาหารที่จังหวัดมหาสารคามช่วง หนึ่งถึงห้า สิงหาคมจัดมหกรรมอาหารที่จังหวัดร้อยเอ็ดช่วง สิบสี่ถึงสิบแปด สิงหาคมมหาสารคามเราเนี่ยมีอาหารหลากหลายคนที่มาลงทะเบียนเนี่ยก็สามารถเอาคูปองเนี่ยไปกินตามร้านอาหารที่มีธงปักอยู่ นะครับ ท่านสามารถเลือกชิมได้ตามชอบและท่านจะรู้ว่าเรามีอาหารที่สามารถจะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมากมายนะครับ
ก่อนเดินทางกลับทางคณะยังได้แวะเยี่ยมชมและเลือกซื้อของฝากของที่ระลึกกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองแหล่งรวมผ้าไหมของชาวบ้านในพื้นที่ที่สวยงามและทรงคุณค่าอีกด้วย
อย่างไรก็ตามณตอนนี้ได้แสดงความเห็นว่าให้ผู้ประกอบการนะครับสมาคมประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และส่วนหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนเนี่ยจะได้บูรณาการร่วมกันและขับเคลื่อนทำให้การส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามในโอกาสจากนี้ไปจะต้องเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ มีความยั่งยืนครับ
แอตตาของเราอะค่ะที่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วโลก อาจจะมีหลาย ๆ ประเทศที่เราสามารถที่จะนำเสนอในสิ่งใหม่ ๆ ในครั้งนี้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาสถานที่โรงแรมหรือร้านอาหาร ถ้ามีความพร้อมเราก็น่าจะมีการปรับให้เหมาะสมกับตลาดในแต่ละตลาดนะคะ อย่างเช่น ตลาดจีนอาจจะต้องการแบบหนึ่งตลาดตะวันตกต้องการอีกแบบหนึ่งตลาดญี่ปุ่นก็มีอีกแบบหนึ่งแต่ที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าทางอีสานก็อาจจะต้องทางสี่จังหวัดนะคะอาจจะต้องมีความพร้อมในการเตรียมเรื่องบุคลากรในด้านภาษาต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าของเรามันไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวไทย แต่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วโลก ซึ่งวัฒนธรรมการกินการอยู่อื่นๆ แต่ละชาติก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งไม่กล้าบอกว่ามันจะเหมาะสมกับทุกๆที่ แต่ว่าเราสามารถเลือกทำในกลุ่มที่เขาต้องการที่เป็นตลาด niche market อะค่ะ ขอบคุณค่ะ